สวัสดีค่ะ เมียช่างพาทำมาดูฝนกันนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูฝน เคหะบางพลีค่ะ ฝนตกแรงมากๆค่ะ สมุทรปราการ น้ำท่วมแล้วค่ะ เคหะบางพลีตอนนี้นะคะ นี่เมียช่างถ่ายอยู่หน้าร้านนะจ๊ะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เนี่ยค่ะไม่เห็นมองไม่เห็นถนนแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝนตกแรงมาก เนี่ยค่ะ ถึงฟุตบาทแล้วค่ะ นะ ขึ้นมาถึงฟุตบาทแล้วเรียบร้อย ก่อนหน้าที่จะหยิบกล้องขึ้นมาฟ้าแรงมากๆนะคะ แบบโหน่ากลัวมาก เนี่ยค่ะ ถนนมองไม่เห็นถนนแล้วเห็นไหมคะทุกคน ฝนตกแรงมาก เห็นไหมคะท่วมแล้วเรียบร้อยค่ะ เคหะบางพลี ท่วมแล้วค่ะทุกคน มันเป็นน้ำที่ระบายไม่ทันนะคะ ถ้าไม่ตกต่อเนื่องก็น่าจะลดจ้ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ นี่คือถนนข้างหลังเส้นข้างหลังนะคะ ฟ้าก็ยังร้องอยู่เลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมฟังเสียงฝนกันนะคะ